ครับสวัสดีตอนเช้าพ่อปอม
จ้า
ครับผม สวัสดีครับ
เพราะว่าพ่อปอมเราใส่บังไว้ท่า
เดี๋ยวเขาก็เจ้ามาใส่เบ็ดดีๆเด้อแถวมัน
สามตัว
กินข้าวแห้ง
ยังได้สิกินเหลือ
พี่น้องอันนี้พร้อมครับ
ได้ปะ
ครับ สวัสดีตอนเช้าพ่อปอม
ครับผม สวัสดีครับ
เพราะว่าพ่อปอมเราใส่บังไว้ท่าแต่มายามมาสั่นว่า เราใส่แตะบวานนะครับ
สองมือแล้วบนผ้าบังคู่เลย
โอ้โหตอนนั้นบ่ได้มายามย้อนเนียง เขาน้ำยาหลาย
เขาน้ำยาหลายซึ่งเงินแขกคนก็มาหลายคนกับ
โอ้
บ่ได้
ต้อนรับแขก
มาแล้วครับ แม่นครับบ่ทนเพิ่นก็มา
โอ้ คนทนมาเนาะก็เลยเขาน้ำยาหลายเกินไป
กินข้าวกินน้ำน้ำกัน
ไปพี่น้องไปรุ่นน้ำกัน ว่ามันสิเน่าบ่พ่อ
ผัดมันบ่ตายมันบ่เนานะ
โอ้ยแมนอยู่ แต่ว่าญาติบ้างมันท่วมเลย ตายแท้ไป
บ่นายส่วนผมเฮ็ดไว้สูงอยู่
ไปลุยไปลุย
แต่ก็ผมสามมื้อจังมายามมันก็บ่ตายดิ
บ่ตายแล้วขันบังมันเงยฝ่าอยู่
แม่น
ปะเฮา
เปียวมันขึ้นเลย
ขันบังจมน้ำเฮ็ดเลย
เฮ็ด
ไปเจ็ดไปว่าพ่อเฮาบาด
ไป
ไปลุยเลยหามฟังไปทั้งใด
ฟังทางไหนพ่อ
ทีละฟังคุณ
เลี้ยวขวาดิ
ทางพี่จ้ะ
แม่นเอาต้องไปเอาบังเอาขึ้นมากันเดี๋ยวคนลักเอาเบิด
ขึ้นมานี่ผู้มาหลักบ่
เดี๋ยว เขาก็เจ้ามาใส่เบ็ดดีๆเด้อแถวมัน
ดูยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนกตัวนั้น
แล้วเลี้ยงนกความเนาะ
อยู่นำคน
มันก็ เป็นผู้ละคายแล้วเนาะ
อืมก็เลยมีหมู่เว้า
แต่พอได้มีหมู
ไปก็หมาก็เว้าก็หมาละ
เราไปกับนกแล้วก็ว่ากับนกแล้วเนาะ
เว้ากับนกนั่นล่ะโอ้ยหอยสมาหลายจ้ะเนาะ
มันหอยเข้าไปอัดหูมันดิ
เออถืออยู่บาทนี่นี่นานแต่เขาบ่มีแนวใส่ที่บาท
และ
ลืม
ใส่ถุงปุ๋ยจ้ะ
เออ
ลืม
ลืม ลืมแนวหอดแนวใส่
เอาใส่นี่ไปก้อนหันถือไว้ตั้งหากมันสิหลง
อืม
บ่ลงดอก
เออ นี่ละ
สีชมพูนะ
แม่น
สีม่วงก็แม่นแต่
เอาถอเพิ่นเบิ่งซะเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวว่าเฮาเอาปลาไหลมายัดบอกกันบังไว้เอา
ถอก
เฮ้เบิ่งเลย
ถอกเส้นเนี่ย
เดี๋ยวมันบ่ตัวใหญ่ดอก นั่น
โอ้ได้อีหลีมันสิบ่เฮียสิข้อมันนี่
บ่ใหญ่ดอกอันถุงบ่ขาดอ่ะ
นี่ถุงเขาอะ
ไอ้ลูกเจี๊ยบนี่นี่
โอ้บ่เก็บดอก
ล่าง เฮ็ด
งามอยู่บ่เสร็จ
เด้
นี่แหละครับตัวหนึ่งที่ใส่ปุ่นแล้วก็จับใส่บังคือเก่าพี่น้อง
อืม
ก็เลยได้ถุงอัน แต่แง่งอันนี่แหละมาใส่
ตึกแหลืมของ
<laughs>
ไปหวดหน้องเราลืมของใส่ป่ามัน
นี่ โอ้เปียบบอกหอยคือคักคือเนี่ยเถอะ
โอ้ยพอปอมเราตำบักหอยบ่แหลกเนาะ
ก็ย้อนปลาตายดอก มันคาคอ
กินส่วนลวดเนาะ
อืม
มันก็ตายนั่นแหละมันก็คอยกินบ่ตายเอา
สามตัว
ไอ้ที่ตัวเหลีย
เอาก็ได้สี่ตัวอีหลีแหละพอดีมับเด้อ
เนี่ยตัวจริงเป็นนี่นั่น
นั่น
จ้ะสี่ตัวจ้ะโอ้ยซ้ำกับซ้ำนี่ก็ได้ก็ดีแล้วจัก
เออ
โอ้ยดีแล้ว
มือก็ สองมือ
ผมได้สองมือเจ้าคุณบ่ติดจักตัวเนาะ
บ่ได้มายาม
สองมือพอปอมาบ่มายาม
บ่ได้มายามเขาน้ำยาหลาย
วันนี้เขาก็สิเข้าบ้านไปเฮ็ดหยังกินจั่งค่อยว่ากันเนาะ
โอ้ย ไปเฮ็ด ครับผม ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นค่อยว่ากันไหมพี่น้องเราไปหาสร้างมาเบิ่งความบ่ได้อาบน้ำความตาย
พี่สุใจสิเป็นคนโชว์ฝีมือเฮ็ดหยังพี่สุใจ
สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดี
น้ำบ่ไหลความมาทำงาน ก็เลยขี่รถไปหาสร้างครับ
FC
ผมก็เลยมาวิ่งแทนเรา
เทปตอกอีสาน 100%คือ
เห็นแล้วกินข้าวว่า
มื้อนี้
เบิ่งดูปลาไหลที่ปลอมๆรถไฟไปอยากกินปิ้ง
อาจารย์เพิ่นไปใส่บางร้านกับพ่อปอมมา
จ้ะ
สี่ตัว
บัดตอนนี้เลยว่าได้กินผัดเผ็ดว่าซั่นเพิ่นมักปลาไหลแห้งว่าซั่นสิกินผัดเผ็ดก่อนว่าซั่นมันงามว่าซั่นนี่พี่น้องเบิ่ง
ทุบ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  เนี่ยครับแหนนี่ล่ะไม่โบราณ
กินทุกเมนูจ้ะบู๊ยเบิ่งตัวปลาไหลจ้ะ
ตอนนี้ผมคั่วแล้วผมก็สิ
โอ้ย นี่ละนี่ละ
ล้างเกลือออกก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์เพิ่น
โอ้มือสั่งตับงู
เพิ่นอยากกินแห้ง
ตับงูนี่ขาดว่าได้เด้สายตำ
เลยจัดเลยอาจารย์ นี่ได้มาใหม่ๆเลยล่ะ
แมน
เพราะว่าตัวสดๆกันเลย
ผมมานั่งปิ้งแทนปอปอมครับเพราะว่าปอปอมแล้วเบิ่งรถบ่ได้อาบน้ำแล้วว่ะ
นี่ล่ะ เราก็สิล้างคั่วแล้วก็ล้าง
ที่โอกาสดอก
ล้างอย่างดีนะ
เกลือเด้อพี่น้อง คือปลาไหลนี่เพิ่น
โอ้โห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 โอ้ย
ปลาไหลเพิ่นสิ
งาไม่งาไม่ล้วน
กินข้าวนิดหนึ่งเพิ่นสิกินข้าวแห้งอะพี่น้อง ถ้าเราบ่
ผมเหลือว่ามันหยัง
ทำความสะอาดดีๆก็คือสิ
ว่ามันหยังงูพวกว่ามันงูเนาะไม่ครับไม่
ก็สิกินลำบากแหน่คนกิน
บอกก่อนมันอันตรายครับ วางหมดแล้ว
ครับผมบัดนี้
วันใหญ่ที่คนที่สองครับ
เอ้า
เบิ่งมันบ่ได้ไปทางไหน
จารย์
เดี๋ยวปี
บ่
ปลา
ห้าเดือนนี่สิบแปดโลเลยนี่ครับ
อั่น ไก่เอาไปกินเบิดแล้วบ่ปลาไหล
ว้าย
แล้วล่ะครับพี่น้องผมสับล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวอาจารย์เอาปลาไหลมาเครื่องเทศก็สิมีอันนี้เด้อพี่น้อง
เลย
นี่
ปลาไหลที่พอปลอมเราไปใส่บ้างไว้แซ่ทิมไว้ล่ะ
น้ำมัน ซอส
ก็เลยสิมาเฮ็ด
แล้วก็ สุกะสุกะเครื่องเทศก็สิมีทั่วไปเนาะเออครับ
ตามที่วัสดุเฮาหาได้เนาะ
ซอส น้ำมันพืช
น้ำปลา
น้ำปลาผงชูรส
โอโนะ
ครับผมแล้วก็นั่นแหละพี่น้อง น้ำตาล มาแล้วมาแล้วน้ำตาลมาแล้ว
น้ำตาลมาแล้วน้ำตาลมาแล้ว
กระเพราเด้ออาจารย์
กระทะนี่เตรียมพร้อมให้แล้ว
เนาะเนาะครับพี่น้องเราก็สินี่ใบนี่เราก็สิเด็ดจั่งซี้เด้อเราสิสีกเพิ่น
มีใบกะเพรา
มีใบกะเพรา มีใบมะกรูด แล้วก็หอมบัว นี่ครับเราสิเฮ็ดจั่งซี้อันดับแรกเราก็สิมาคั่วนี่ก่อนเนาะ จานนั่งขัวเลยเด้อ
ครับผมให้ครัวทาเล่นบ่
ครับขัวพริกขัวกระเทียมเลยพริกไทยเราก็ใส่โลดพี่น้องเพราะว่าเราสิขัวให้มันเข้ากันทีเดียวเลยสามอย่างก่อนแค่นี้ล่ะเราสิขัวให้เครื่องเทศมันออกมาเป็น
หอมสามบาทตัวนี้
หอมสามบ้านสี่บ้านไปก่อน
สูตรเชฟสุดใจ
ผมเป็นกุ๊กผมเป็นผู้ช่วยครับเมื่อนี้
เดือดปุดๆแล้ว
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เราขัวได้ที่แล้วเราก็สิเอา
มึงดูโอ้ยหอมสามบาทเนาะ เพิ่นเลียนไก่ทางไปเพิ่นเลียวเบื้องหน้าเฮาเนาะ
เราเอาปลาไหลใส่เด้อบัดนี้เอาใส่เลย
ตามไปเลยครับ
นี่ปลาไหลนี่เราทำความสะอาดมาเรียบร้อยเด้อพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว เออ
อาจารย์เฮาบ่กินปลาไหลเฮาสิบ่ได้กินจั่งซั้น
เอา
ฮะ
แต่ทีนี้น่ากินเรื่อยๆ
สิบ่ลองเบิ่งอยู่บ่เฮา บ่
เออลองมึงก็
บ่ตกบ่ตกลูกรอบบ่
เออเมียท้อง
ก็บ่ว่านำแน่เนาะ คุณเด้เฮาเฮาสิลองอันเมนูอื่น อันแห้งๆสิลองแต่ว่าเป็นตาแซ่บอยู่เนาะแม่ท้องเนาะผัดเผ็ดไหม
ลองมึงซะ
กับข้าวเจ้าไหม
ถ้ากันลองรวมประจิตจิตใจว่าเด้ไปไปเข้าไปใส่บังอีกรอบว่าเด้
เฮาสิเล่นสูตรบ้านเฮากินแต่ใบกะเพราแหม เราบ่กินตอนแหม
ขลับน้ำ
เออกะลำน้ำกินตอน
ขลับตอนกินน้ำ
อันนี้เฮากะลำตอนเฮากินผักแหม
พี่น้องเอาขัวเรื่อยๆ
ฮะ
พี่น้องเขาหลายครับเจ้าเพิ่นเอฟซีเพิ่นมามาสวบเฮ็ดเลยเขาก็เฮ็ดเชื่อไว้ล่ะเชื่อพี่เชื่อน้องนำ
แฮมแล้วบัด
ครับผม
โอ้ยหอม
เราก็สิเอาเราสิเอาน้ำมาเติมมันนิดหนึ่งเด้อพี่น้องตักน้ำเติมมัน
อื้อกลิ่นกลิ่นเตะดังมากเลย
เทลงเลยอาจารย์
เทลงเลยดิครับ
ครับเทลง
เบิดบ่ครับ
เอาพอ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 
เทลงเลย ผมชื่นเบิดเลยเด้
อันนี้เราก็จะใส่น้ำนิดหนึ่งแต่ว่าก็แล้วแต่เด้อพี่น้องทางคนเพิ่น
แต่มันโอโน่นี่ถนัดเด้คันเบิดอะ โอ้
บางคนมันก็มักแห้งเนาะ
ก็บ่ว่าเพิ่นเออมักแข็งจั่งซี้ก็บ่ต้องใส่
เป็นไงพ่อหมอไป
แต่ถ้า
ดังสีกไปเด้
เราบ่ต้องไปซีเรียสปรุงเด้อพี่น้องเกลือ
เกลือ
โอ้ย มันก็เบิดเท่านั้นละ
ซอสหอย
ซอสหอย
อันนี้เน้นแน่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นพระเอกของพวก
นี่
การผัดแม่นบ่
การผัดทั้งหลาย
เป็นพระเอกเล่นบ่
ครับผม
รุ่นเด้ผมเป็นกองเสียเนาะ
อืม
ถ้าซิมอย่างได้เด้ผมอะ
นี่ก็สิจั่งซี้
ซิมแล้วบ่แม่นซิมสิได้กินโลดพร้อมเด้น
กินเลยเนาะ
กินเลยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
บ่เย็นดอกมันบ่ไหวแล้ว นี่ละแนวของมักอะเนี่ย
อายิโนะโมะโต๊ะ
คุรุปรูดเลย
โอ
นี่ละ
้ สุดยอด
เอาอีกมันบ่พอเด่นพี่สุดใจของเพิ่นแซ่บอีดีเนาะกินแล้วนึกกินแซ่บอ้วนบ้านเนี่ยคนน่ะ ของแซ่บตัวนี้
นี่ก็สิเป็นซูกาครับพี่น้อง
สุกาดน้ำตาล
โอเค
โอ้ยเทเลย โอ้ยเขาวเจ้าแม่มีบ่
นี่จ้า
โอ้ยจังสันละ
หุงแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้ย มันจะสุดเท่านั้นแหละพี่สุดใจ
สิตะบะแตกยังวะสิซิมอยู่
ตะบาแตกแท้ๆละเมื่อเนี่ย มือกลองสองคนตะบาแตกเลย
อ้าว
พี่สุใจเราเฮ็ดดีไหม สะอาดเนาะ
จิ้มเบิ่งเอามือจิ้มเบิ่ง
มัน
เดี๋ยวให้จิ้มเบิ่งก่อนว่ามันได้บ่
พอแล้ว นี่แหละรถรถที่ใช่เลยสำหรับผมเนี่ย
แม่นเลยบ่ครับ โอเค
ได้เลยครับได้เลยครับ
นี่คือสำหรับอาจารย์เราก็สิเอารสอาจารย์พี่น้อง
นี่ละ
เราก็สิโรยแล้ว
บ่เผ็ดปานใดพี่น้องผมก็บ่สู้เผ็ดนะเราเฮ็ดใส่ปากพอดีพอดี
ครับพี่น้อง
ลูกโดดก็มีให้เราเฮ็ดไว้ใบกะเพราครับ
ใส่เบิดเลยบ่
เอ้า
ใส่เบิด ใส่ซ้ำใดซ้ำหนึงเอารวด
มัน โอ้
ใส่เบิดก็ดี ว่าเนื้อปลาเขาหลายผักมันยุบแล้วมันก็น้อยเดียว
ครับพี่น้อง
โอ้ย
กันกลมคักกลมแม่เด้
เอากินไปเบิดแล้วเนาะก้มแล้วเนาะ
ล้วนล้วนล้วน
ดูดดูดกินดูดกิน
ดูดกินแล้วเนาะ
เออดูดกินโอ้หอม
สุดสุดสุดยอดสุดยอดพี่น้อง
หอม
ดูดเอากินแล้วก้มเอาดูดกินเนาะ
นี่ครับ ได้แล้วพี่น้องเดี๋ยว
เป็นอันเสร็จเนาะ
ครับผม เดี๋ยวมาอยู่มากิน
จ้ะจัง
เดี๋ยว
ข้าวนำกัน
ค่อยมากินน้ำกันจ้
จะหาปลาเขาพี่น้อง
ครับผม
า จ้ะ
ครับ
อืม
ใส่ผักแล้วเขาก็สิ
เรียบร้อย
เหงาเลยบัดนี้
นี
มา
่
พอประธานนั่งท่าแล้วจ้ะ
นี่แหละครับเฮามันก็วุ่นวายไปทุกสิ่งทุกอย่างละทั้งไก่ทั้งหยังล่ะยันไปนั่นไปนี่เพิ่นครับต้องไปดูแลใส่กัน
แล้วเบิ่งดู ที่สุดใจแล้วห้องพื้นด้วยอันนี้พร้อมครับอือ
ทางนั้นเพิ่นได้เพิ่นได้อันผัดปลาไหลเฮา
อืด
โอ
ปลา
้ย
กินพร้อมกันเลยเรา
กินพร้อมกันเลยเฮาคนละเมนู เบิ่งครับพี่น้อง
จ้ะ
ต้มปลา
ต้มปลาก็อยู่คนละฝั่งเลยอย่ามาไกลกันเด้อ
โอ้ทางนั้นก็ต้มปลาจ้ะ
ว้าว
น้ำเหลียหม้อเหลียกระทะแล้ว
แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วมื้อนี้อาจสิมีอีกเดินี่ บักจากมาแลงน่ะ
ต้มโตเลยเด้อพี่น้อง
อืม ส่วนมากก็ต้มโตแซ่บที่สุด
ต้มปลาพี่สุดใจก็
โตต้มปลา
หอมนะหอมห่วยๆเลย
หอมเลยจ้ะผัดปลาไหลก็เป็นตาแซ่บ
โอ้เป็นตัวซุยรวยอยู่
นำเลยบาดเนี่ย
เอาของมาส่งโอ้นำเลยบาทเดี๋ยวพ่อ
นำเลยนำเลย
โอ้ยบาทนี่ต้มปลากระซุยรวยอยู่
ว่าย่านเถอะเนาะนี่เนาะ
เมื่อนี้เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนแบบใหม่เด้เอาพ่อยกน้ำยาก่อนมันสิแซ่บ
บ่มีการย่านดอก คนเราเกิดมาต้องต้องอยู่ต้องกินให้มันเป็นของธรรมดา
กิน เอายกน้ำยาก่อนพ่อมันจะกินของแซ่บ
ครับคันบ่กินกับบ่มีเหียมีแฮงป่วยเดิเลาะเซาะแซะไป
เบิ่งสีน้ำยากันนะพะยังคือสีบ่คือเก่า
เว้ยเปลี่ยนจากนั่นเป็นเหล่าสี
มันแม่นน้ำยาคือน้ำปลาหน่อย
โอ้ยดมเบิ้งเตรียมเบิ้ง
ที่พะรสที่พะรส
คือบ่มีกินผมบ่เสียใจดอกยันอาจารย์ลงน้ำปลาใส่ว่ะ
โอ้ยบ่ดอกบ่บ่เฮ็ดบาปผู้เฒ่าดอก
จิ้มกันบ่ผมบ่ให้คนตัวใดมันง่ายเด้
น้ำปลา
น้ำปลาบ่พ่อ
ป่าบ่
บ่บ่บ่แม่นอยู่แม่นอยู่ เอาเลยครับ
ปลา
ลุยเลยจ้ะบัด
ก่อนจะเข้าอยู่น้ำใส่จักบังเงินเงินตัวเฮาสิอยู่ได้กินกับ
ครับผม
อืมจ้ะ
สะบัดสะบอมมาน่ะไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นคือนี่อาจารย์ว่าได้ไปยิงก็ลงไล่อึดอยาก
เออเออเออ
ไปยัง
อึบ
ผู้เพิ่นถ่ายกินก็มีอยู่
อึบเออนี่ พอซิม
อะเอาสุดใจบ่บ่ยกบ่
สองเมนูครับ
บ่บ่
จิ้มตัวปลาบาทเลยครับ
แห้งทันได้เซาอยู่พี่มณฑลเพิ่งกลับแฮ่งเหล้าแฮ่งเหล้าแฮ่งยาอยู่ตอนนี้พี่น้อง
เก่งเลยยาย
โอ้แซ่บแซ่บเพื่อนต้มปลากระแซ่บ
พักตับก่อนนิดหนึ่ง
เกิดเบิ่งเงิน
อ่า
พอเยปลอมทิ้นทานมันเกิดสแมะมาเราขาวครับบ่แม่นสแมะเราขาวสแมะเราสี
อืมเออเออ
สองมือจริงจริงๆได้พยายามรันมื้อเช้านี่ใครมันยังมันได้กินอยู่
ผัดเผ็ดแล้วพ่อเห็นไหม้
โอ ยมันก็เสียบตัวแนวเนาะห่วย
เป็นไดแซ่บบ่
ครับผมแล้วเห็นนานที่ปีหนเขาเจ้าอันว่าแล้วว่า
ครับ
ลองชิมเบิ่งพ้อมันเป็นจั่งใด
เอาเลยพ่อ
ธรรมดาพ่อปอมบ่ค่อยกินข้าวเจ้าแม่นบ่
บ่ครับ
แล้วเห็นผัดเผ็ดปลาไหลแล้วไม่ได้กินดวนที่สุดใจ
จานละ
อะ
รังสรรค์เมนูคักๆเลยครับ
จาน
ช่วงนี้ได้กินดูอยู่ข้าวเจ้าเพราะว่าพี่สุใจเฮ็ดสู่กิน อั่น เมนูผัด
สุดใจถึงบ่ล่ะ
เอิงบ่หยัง นี่ครับพี่น้อง
เขาเจ้าเอื้นว่า อิ่มละยี่สิบบาท
ขอเป็นตัวได้ป่ะครับปลาช่อนน่ะ
เอาเลย
โอ้ยเมนูปะทะกันพี่น้อง
ป๊าด
อันนี้พัดนี่ต้มสดน้ำร้อนๆนะพ่อ
นี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาเอ้ย
คักขนาดวะ
ถึงโตถึงพ่อถึงแม่เฮาล่ะ
อืม
เนี่ยการหาอยู่หากิน มือจังหนึ่งผมบ่ได้ก็มีกันนี่อย่าแต่ว่าผมได้ซุมื้อเด้อลำบังลันผม30บังได้สองตัวเท่านี้มือ
อืม
มือสิเป็นนี่ครับ
บ่แม่นสิร้อยผมยามเด้อ <laughs> มาหาปอปอยังได้บ่ผิดหวังครับปลาไหลกันใต้บัง
เราก็กลับอีกจักอาทิตย์กว่าๆเราจั่งมาใหม่จ้ะ
บ่ต้องอาทิตย์กว่าๆดอกสองสามมื้อกลับมาเลย
กลับมาเลยเด้อ
มาดู๋หลายเพิ่นสิซัง
เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้แหล่งปลาไหลกำลังเป็นแหล่งใหม่อยู่
บ่ บ่ได้ใช้
ฮะเพิ่นสิบ่ซัง
แม่
ต้องฟ้าวมาเอาเด้ถ้ามาเอาซ่านี่จักหน่อยหมดก่อนเด้
เราติ
หาน้ำลงเนาะก่อนเนาะ
อืม
ย้านน้ำ
คือ
เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นใหม่
อืม
ไปเด้อพ่อ
โอ้บ่ได้ถามพริกถามเจียบ่ได้ถามจางจางชิม
พอดีมัก
เฮ็ดน้ำกินในมาแซ่บคักสินี่น้องใส่เข้าไปครับ
อาจารย์ของหนุนชิมเด้อ
อืม
ผมซิมแล้วครับ
พี่สุใจเป็นคนผัดจ้ะ
ผมเป็นคนซิมพี่สุแต่เป็นคนผัดแซ่บไปเด้อ
ไก่ก็หิวข้าวเราเดะล่ะ
แม่นมันก็หิวคือคนน่ะไอ้ว่าบ่เผ็ดก็เอาการอยู่เด้อพริกไทยเม็ดเฮาหอมแซ่บคือเก่าได้คือเก่า
แม่ทองซิมบ่
ลองซิมมึงเด้อ
ขอบายซะก่อนพี่น้อง
เจ้ากัน
มันเหลือหลายอยู่เด้อ
กันทั้งบ้านอาจารย์หลายก็เอิ้นกันนำเด้อ
มันบ่มีแล้วพ่อ
เพิ่นไปอักบ่แต่ผู้เดียวเด้อ
ไปใส่แล้วบ่ได้จักตัว
เอาน้องน้องกวางๆนั่นบ่ได้บ่
บ่ได้
มีปลามีหยังบ่
โว้ยก็มีแล้วเนาะ
เออ
น้องมันเฮาบ่กวางนี่น้องแคบเนาะ
อืม
บ่แม่นเขาเจ้าเอาไฟไปช็อตเอามัน
อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง
มันเลยสูญพันธุ์เลยผมว่า
เราก็บ่รู้เนาะ
เพราะว่าปลาไหลนี่ถ้าเขาแหย่ไฟลงรูนี่เรียบร้อยหมด
โอ้ เต้นขึ้นเร็วคือหยัง
เราก็บ่รู้หม้องหั้น
อืม
แนวหากินไผกินมันเราก็บ่ไปสบเพิ่นซะเนาะ
อืม
อืม เพิ่นเพิ่นออกยามคืนเนาะ
เออ ผมก็ออกยามคืนแต่ว่าส่วนมากก็บ่ประสบกันมันกว้าง
เออห้วยหนองมันกว้าง
แต่เบิ่งสีหน้าอาจารย์ว่า
ถ้าเพิ่นเฮ็ดผิดนั่นเราไปเพิ่นสิปิดไฟโลดดอก
น่าจะได้นะเราว่า
ติ
แม่นเราบ่บ่ให้เราเห็นดอก
โอ้
เพิ่นสิเตรียมอุปกรณ์เราปั๊บโลด
แม่นๆ
อ๋อ
เราเราไปเปิดเผยเด้เราก็บ่ได้ย้านหยังเนาะ
เออ
ถ้าเพิ่นเฮ็ดผิดนี่เพิ่นสิปิดไฟโลดเราก็บ่รู้
บ่ให้คนเห็นว่าติ
นะครับโอ้ยบ่ต้องห่วงแซ่บแซ่บครับ
เห็นแตะกระเจ้าขาย
แซ่บแซ่บ
กินน้ำแหน่อืม
อืม เออถ้าเป็นไปหลายขึ้น
มาแล้วครับผมกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ
ครับครับโอ้ลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้องตัวพ่อปอม
โอ
โอ้
้
ย มาครับ FC สุกคนครับ มา มานนทุนเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวต้นพี่ต้นต้นรักครับ เอิ้นสุกคนครับ
นี่นะครับ
เขาก็จำซื้อมาได้สุกคนเนาะ
คนเฮาก็
เอิ้นไปยาวๆพี่น้อง
เอิ้น ครับ
มากินข้าวด้วยกันครับ
เที่ยวเฮาก็
ผัดเผ็ดปลาไหล
ขึ้นมาบ้านมาสองบู้ยัดก็ได้ไอ้นั่น
เดี๋ยว
อย่าได้ญาติ
เด็ก เด็กหัวก็อย่างนี้อันนี้ก็ได้มาไม่ยัดกินของกันในผัดปลาไหลนี่เพื่อน ไอ้หัวนี่ไอ้นี่ก็ได้เฮามีหยังเขาก็อยากให้หมู่ให้พวก หรือว่าให้พี่น้องหรือว่า
แมนครับ
ให้ลูกให้เต้าให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กินทุกสิ่งอย่างลังเที่ยก็มาแบบจู่โจมมาบอกกันลังเที่ยผมก็บ่มีคือกันนี่ปลาไหลก็ได้
แม่นครับแม่น
ต้องมาว่าเด้ออื่นผมสิไปหาพ่อปอมว่าอยากไปกินข้าวปุ้นก็จังสิผ่านไปอุบอกอุบหรือสิไปร้อยเอ็ดจังซี่นี่โอ้เตรียมการได้อยู่
จานเอามาอืมสิตักข้าวให้อีก
พอเดี๋ยวครับ เดี๋ยวก่อน
อืม
ไว้
เหงาเดี๋ยวก่อนพักยกกันแหม
เออ
ต้มปลาเราคือจั่ง
เดี๋ยว
เออ
มันสิเบิด
เพิ่นจ่งไว้ท่าเพิ่นจ่งไว้ท่าเราต้มปลา
แล้วก็กิน
จงไปถามมือกล้องกันเลยล่ะ
อืม
อันนี้แม่ท้องกับอาจารย์
มีแผนมันมีแผน
อาจารย์หนูเพิ่นสิกินเด้อต้มปลานี่เลยบ่กล้าแตะ
ว่าแต่เพิ่นเพิ่นจองไว้แล้วเนาะ
ก็เลยดันกินแต่ปลาไหลกันอยู่ตอนนี้พี่น้อง
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเราบ่กินปลาไหลเพิ่นเลยจ่งปลาข่อไว้ท่าเรา
เพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่กินปลาไหลเมาเนาะ
แม่น
แลกกันว่าซั่น
แลกกันแลกกัน เอาพอเขาลาพี่ลาน้องตัวเนาะทั้งสองกล้องเลยล่ะเขาก็
นี่แหละครับพี่น้องเฮาก็ได้
ครับผม
เฮาก็หาอยู่หากินแบบพอแบบแม่เฮาพาหามาแต่ใดเท่าใดดอก
เมียนครับ
เฮาก็หาลางเที่ยก็ได้ลางเที่ยก็บ่ได้
ครับผม
เพิ่นไปนาหาปลามาป้อนถือคือเจ้าว่าอีหลีดิ
เมียนเมียนเมียน
ลางเที่ยเพิ่นก็ได้ปูลางเที่ยเพิ่นก็ได้ปลาลางเที่ยบ่ได้เพิ่นก็ได้ปูมาป่นสู่ลูกสู่เต้ากินมีผักมีหญ้าเพิ่นก็รู้เก็บมาลวกมาหยังไปเบิด ลูกเต้าตะกี้เขาเจ้าก็บ่เห็นว่าเฮ็ดหมันนี่หยังดอกน้อยหลายดิ วนนี่ทกดีบ่ดีบ่ยิ้มกันได้เห็นผมเนี่ยมัน10คนนี่ตะลูกนั่นล่ะ
อืม
โอ้ย
อีหลีดิมันบ่เล่นเลย
หวี ถ้วยป่นว่างนี่หวีผมได้เลยบ่พอ
เออแม่นเห็นเงาเลยล่ะ
น้ำใส
โอ้
แต่ว่าก็แซ่บเลยมันหลายคน
แม่นๆครับ สมัยแต่กี้ส่วนมากป่นน้ำใสทั้งนั้นล่ะทุกบ้าน
ได้ ได้ญาดกันกินเนาะ
ครับ
ลูกเต้าก็บ่ทันใหญ่ทันหยังเนาะเพราะคันเบิ่งลูกนกเราคือลูกนกเอี้ยงอ้าปากสวอสวออยู่ในกรงจังซี่ล่ะ
ไล่กันอยู่
นี่พอใหญ่เจริญเติบโตขึ้นมาแล้วพ่อแม่เฮาก็เฒ่าก็แก่บัดยามลูกเต้ามีพ่ออยู่พ่อกินพ่อแม่เฮาก็ล้มหายตายจาก นี่ล่ะผมก็เรียกว่าคุณของพ่อแม่เฮานี่เพิ่นสิเคยบ่นะผมน้ำท่วมเนาะท่วมพักหลีดิบ่มีข้าวกินเม็ดเลยในกองนี่แม่เอาปลาไปขาย ได้ข้าวมากองหนึ่งนี่เต็มกองเลย ลูกบักหลายคนเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่กินว่ะเพิ่นนั่งอยู่ข้างซื่อดิ
เอาให้ให้ลูกกินก่อน
เพิ่นย้านลูกบ่อิ่ม
ครับ
บุญคุณของพ่อแม่เฮาก็จังซี่แหละครับ ไปให้ไปหน้าว่าซั่นเพิ่นไปส่งเขาอยู่แต่ว่าเพิ่นเอาแต่เขาเนื้ออยู่เนื้อกินจังได๋สิมี คุณสุชายเขาเจ้าก็ไปสอนหวกสอนหยังกินน้ำตรงน้าไป
ครับผม
อิสานบ้านเฮาแล้ววะพ่อแม่เฮาเคยมาผมก็เลยจำได้ว่าเฮาสิหาจูหากินแบบใดจังพ่อแม่เฮาถ้าหาเฮาจังสิได้อยู่ได้กินอันนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับ
ครับผม
คือว่าพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล
ครับ ครับผม
ถึงอาจารย์ของหนุ่งหรือว่าอีสาน100%นะครับ
ครับผม
เนี่ยเพิ่นก็มากินข้าวกินน้ำกัน ขอบบุญขอบคุณเด้ออาจารย์เด้อ
ครับผม
มันขึ้นลงไลน์อาจารย์ติ
เออ
บ่ต้องเว้าผมผมก็หงาย
อืมนั่นเห็นบ่
แม่ทองกับพี่สุใจกับคนละช็อตด้วยกันเมื่อคืนนี่
แต่ผมหูยามขึ้นผมบ่ไปบ่ได้ไปรถผมบ่ไปผมหูอยู่ อืม
หงาย
นี่แหละครับ
เอาคนละช็อต
อายก็อาย ใครอยู่มีแต่คนรู้จักเห็น
นี่แหละมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮาเด้อล่ะครับผู้เขาเจ้าติดตามเฮาทุกผู้ทุกคน
ครับผม
ถึงอีสาน100%หรือว่าอาจารย์กองหนุนเฮานี่แหละครับ
ครับ
ก็ซอยสู้ซอยหยังกันทุกผู้ทุกคนบ่ได้ไปได้มาเฮาอยู่ได้ก็ย้อนพี่น้องๆนี่แม่นบ่ครับอาจารย์
เมียนครับผม
คันบ่มีพี่น้องเฮาซอยเหลือซอยกินเจียเฮาสิก็
เอาก็อยู่บ่ได้
เฮาก็ไปแบบรุมๆดอนด้วยกันละ
ครับผม
ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนก็มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับกินข้าวกินน้ำให้แซ่บให้นัวคันบ่แซ่บมาเบิ่งอาจารย์ของหนุนกินกับปอปอมกับสุดใจ
ครับผม
กินข้าวไม่ใช่ตาเหลียกกูโล <laughs> เดี๋ยวกินข้าวไม่ใช่กักไรเอาครับมื้อนี้ก็ว่าจังไดจังไดก็เฮาก็สิไปทางไหนทางไหนก็จังเว้าจังว่ากันเด้อครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ